ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ทักทายสบายดีนะคะจาก Lifestyle by Bai Buriram นะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่จะมาคุยให้ทุกๆคนได้รับฟังนะคะเกี่ยวกับ วีซ่าทำงานที่ประเทศออสเตรเลียนะคะเพื่อนๆเนาะ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวนะคะเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งและก็กดติดตาม ให้ด้วยนะคะเพื่อนเนาะเพื่อจะ ได้ไม่พลาดนะคะกับวิดีโอใหม่ๆที่เราจะได้อัปเดตกันเรื่อยๆนะคะเพื่อน วีซ่าทำงานฟาร์มนะคะ ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะซึ่งขณะนี้นะคะยังไม่ได้ อนุมัตินะคะแต่โครงการที่จะอนุมัติประมาณเดือน สิ้นเดือนมกราคมนี้นะคะเพื่อนเนาะและก็มีน้องๆนะคะพี่ๆถามเข้ามานะคะในเพจเนาะเพื่อนๆว่าให้หางานให้นะคะเพื่อนเนาะเราก็เห็นใจนะคะเพื่อนเราก็เห็นใจก็อยากจะช่วยเหลือทุกๆคนนะคะเพื่อนแต่ว่าบอกไว้เลยนะคะว่าหางานบ่ได้เด้อพี่น้องนะคะเนาะหางานบ่ได้นะคะเพื่อนแต่ให้ข้อมูลได้ช่วยเหลือในด้านข้อมูลได้นิดหน่อยนะคะแต่ไม่ใช่ทุกข้อมูลเนาะเพื่อนๆเนาะแต่เราเป็นยูทูบเบอร์นะคะเพื่อนเป็นยูทูบเบอร์ที่ กระจายข่าวในด้านตรงนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ก็เลยอยากจะ มานั่งพูดเรื่องนี้นะคะให้ ทุกคน ได้รู้นะว่าที่จะ ให้หางานนะคะให้ติดต่อนายจ้างอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนเนาะซึ่งก็หาบ่ได้นะคะเพื่อนเนาะหาบ่ได้ดอกเนาะ พี่น้องแต่เราให้ข้อมูลในด้านที่ จะช่วยเหลือในด้านต่างๆนะ พอจะช่วยเหลือในด้านอื่นได้นะเพื่อนแต่ในเรื่องหานายจ้างให้ บ่ได้นะคะเพื่อนๆอันนี้เรื่องจริงเนาะ ถ้า FC ท่านใดนะคะที่เคยดูมาก่อนเนาะว่า เรื่องนี้เคยพูดมาหลายครั้งแล้วนะคะเพื่อนเนาะเราก็อยากช่วยเหลือทุกๆคนนะคะเพื่อนในกรณีที่คุณสามารถอ่านภาษาอังกฤษออกนะเพื่อนคุณสามารถช่วยเหลือตนเองด้วยการ กรอก ใบสมัครด้วยตัวคุณเองนะเพื่อนคุณสามารถหานายจ้าง ที่ support ตัวคุณเองได้นะคะเพื่อน แต่ถ้าคุณไม่สามารถหาได้คุณจำเป็นจะต้องพึ่งเอเจนซี่นะคะที่เขาสามารถช่วยเหลือคุณในด้านจุดนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ในด้านจุดนี้คือคุณจะต้องหาเอเจนซี่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อน ถ้า คือพี่ใบพูด ในด้านนี้ก็มี ฝั่งไม่พึงปรารถนาดีก็มาโจมตีอยู่นะเพื่อนเราก็รู้ตัวอยู่นะว่ามีคนที่ ไม่ชอบเรานะคะที่จะโจมตีเราในด้านนี้ว่าเอาข้อมูลนี้มาพูดนะคะ เราก็เลย เห็นใจทุกๆคนนะทุกคนคือเพื่อนๆที่อยู่ทางเมืองไทยเนาะ ก็อยากจะมานะคะคือทุกคนอยากจะมาเพื่อนอยากจะหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะเพื่อนก็คืออยากจะให้เราช่วยเหลือนะคะเพื่อน เราก็พยายามช่วยเหลือ ในสิ่งที่เราช่วยเหลือได้นะคะเพื่อนๆเนาะก็อันขอโทษขออภัยด้วยถ้าจะช่วยเหลือมากมายบางครั้งมัน เกินความสามารถนะแต่ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยเหลือได้นะคะเนาะเพื่อนๆเนาะให้เห็นใจนิดหนึ่งเนาะว่าการที่เรามาอยู่ตรงนี้นะพี่ใบบ่ได้เฮ็ดงานฟาร์มนะคะเพื่อนเนาะ เราไม่ได้ทำงานฟาร์มนะคะเราเป็นแค่แม่บ้านนะคะอยู่บ้านเฉยๆพี่น้อง ตรงจุดนี้นะคะเพื่อน ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆเพื่อนๆนะคะที่ถามไถ่เข้ามานะคะว่า ข้อมูลเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะช่วยเหลือได้แบบไหนนะคะเราก็ช่วยเหลือตามที่เราสามารถช่วยเหลือและก็แนะนำกับสิ่งดีๆให้ทุกคนได้นะคะทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะเพื่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็คงมีประมาณแค่นี้นะว่าเรื่องที่จะให้ช่วยหางานนะเพื่อนๆและช่วงนี้นะคะช่วงวีซ่ายังไม่เปิดนะเพื่อนๆช่วงที่ว่ายังไม่อนุมัตินะคะเพื่อนๆคุณก็จะต้องเตรียมความพร้อมในด้านภาษานิดหนึ่งนะคะเพื่อนช่วยเหลือตัวเองในด้านภาษานิดหนึ่งนะคะหรือว่า search เข้าไปใน ข้อมูลนะคะ agriculture visa นะคะ search เข้าไปนะคะ ของ เกี่ยวกับของ Asian country นะ แล้วก็มันจะมีข้อมูลตรงที่กรอกข้อมูลอะไรเงี้ยเพื่อน คุณ search เข้าไปเช็คดูนะคะเพื่อนช่วงที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นช่วงนี้นะคะเพื่อนเพราะว่ากลุ่มของคนไทยเขาก็บอกแล้วว่าอยู่ในเฟส2นะคะและก็วีซ่าตัวนี้เขาจะพยายาม อนุมัติให้ได้ภายในสิ้นเดือนมกรานี้นะคะเพื่อนเนาะและช่วงนี้คุณก็ยังคงมีเวลาที่จะศึกษาหาความรู้นะคะในการพูดคุยในการอะไรในการเรียนรู้หลายๆอย่างนั่นเพื่อนดูแลเรื่องสุขภาพดูแล เช็คเรื่องเอกสารนะคะ ถ้าคุณอยากจะมาทำงานจริงๆเอกสารคุณพร้อมไหม เงินคุณพร้อมไหม แรงคุณพร้อมไหมนะคะเพื่อน ถ้าเงินคุณมีพร้อม แต่แรงคุณไม่พร้อมนะคะ ทุกอย่างก็ไม่เกิดขึ้นนะเพื่อน แรงไม่พร้อมร่างกายไม่พร้อมก็ทุกอย่างก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะเพื่อน เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อน ทุกอย่างต้องพร้อมนะคะ ทั้งแรงทั้งใจทั้งเงิน ทั้งเอกสารนะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ